ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สุผู้สุคนพี่น้อง ลาวพัฒนาเฮาเป็นจังไดน้อพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดน้อนะครับ โชคดีมีชัยกันบ่พี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะของวันจันทร์ที่5สิงหา2567เนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนา ของแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักกะ รู้กะทราบผลกันดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะว่า แนวทางออกตัวใดแน่เนาะ เอามาเบิ่งย้อนหลังว่ามันออกอย่างแน่พี่น้องของวันจันทร์ที่5สิงหา2567เนาะพี่น้องเนาะ จันทร์ที่5วันจันทร์ที่5 2567พี่น้องลาวพัฒนาออกเมื่อคืนนี้ออก อันนี้ของวันที่5ออก6 1 1 1 5 0พี่น้องนะครับเลขล่างออก11ได้พี่น้องเด้อเลขล่างออก11พี่น้อง มาย้อนเบิ่งงวดวันที่2สิง งวดวันที่2สิงหาพี่น้อง งวดวันที่2สิงหาแล้วก็มาออกวันที่5สิงหาพี่น้องเพราะว่าเลขลาวมันมีจันทร์พุธศุกร์เด้อพี่น้องได้3มื้ออาทิตย์หนึ่ง3มื้อจันทร์พุธศุกร์ วันที่2ที่ผ่านมาของเดือนสิงหา เลขที่ออก914005และก็เลขล่าง40พี่น้อง แต่เมื่อคืนนี้คือเมื่อวานนี้พี่น้องวันที่5สิงหาพี่น้องวันที่5สิงหาลาวพัฒนาออก6 1 1 1 5 0พี่น้องเลขล่างออก11เด้อพี่น้องเด้อ เลขลาวสิบ่หนีกันไกลพี่น้องนะครับแต่ถ้ามันเดินพี่น้อง ถ้าเดินเฮ็ดจังได๋ ก็ โดนแน่นอนถูกแน่นอนพี่น้องพ่อใจดีมั่นใจแนวทางพ่อใจดีก็บ่ขิวไล่ขี้เลพี่น้อง นะ มีเปอร์เซ็นต์ 70% คือกันพี่น้องถ้าขอให้เดินออกหนีหาศูนย์ไปพี่น้องนะครับ หนีหาศูนย์ไป นะครับอันนี้เขาบ่ยอมไปพี่น้องเขายังอยู่ ถ้าอยู่ขอให้อยู่แล้วพ่อใจดีสิวัดได้เลยว่า สิเข้าทางพ่อใจดีบ่พี่น้องเอาพี่น้อง มื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามสูตร3และสูตร4พี่น้องนะครับ พ่อใจดีเฮ็ดไว้เรียบร้อยพี่น้องนะครับพ่อใจดีสิพาไปตามแนวทาง สูตร3พ่อใจดีวิ่ง1เข่าพี่น้องนะครับวิ่ง1เข่าพ่อใจดีสิพาไปตามเลยพี่น้อง ไปตามเลยพี่น้องบ่ต้องรอช้าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ่อใจดีสิพาไปเบิ่งพี่น้องสูตร3พ่อใจดีเนาะว่าวันพุธที่7พี่น้อง วันพุธที่7สิงหาพี่น้องนะครับ วันพุธที่7สิงหาพี่น้องนะครับ วันพุธที่7สิงหา พ่อใจดีสิหายยังพี่น้องไปเบิ่งกันพี่น้องนะครับ เดี๋ยวไปใส่วันที่กันเลย วันพุธ ที่7สค นี่พี่น้องสค2567นะครับ ลาวพัฒนาพ่อใจดีสูตร3พี่น้อง ลาว พัฒนา พ่อใจดี สูตร3นะครับ ลาวพัฒนาพ่อใจดีสูตร3พี่น้องนะครับว่าสิวิ่งหยัง พี่น้องจับคู่ให้หยังพี่น้องล่อเบิงล่อติดตามล่อชมเลยพี่น้องนะครับ คิดว่าจับคู่หน้าสิแตกนะเพราะว่า นะครับเพราะว่ารู้จักสูตรไปสูตรมาทางไปทางมาแล้วพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะสูตร3พ่อใจดีเนาะพี่น้องเนาะ นะ เดี๋ยวสิ วิ่ง นะพี่น้องวิ่งบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ วิ่ง บน ล่าง วิ่งบนล่างพี่น้อง6กับ7 6กับ7พี่น้อง6กับ7พี่น้องนะครับ6กับ7เด้อ แล้วสิจับคู่ให้พี่ให้น้อง เอาไปพิจารณาเอาไว้เป็นแนวทางกันนะครับ มักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันแนวทางมีเขามีหลุดได้เสมอพี่น้องเนาะครับเนาะ เอามาเบิ่งวิธีการจับคู่ของพ่อใจดีพี่น้องว่ามีแนวทางตัวใดแน่นะครับการจับคู่พี่น้อง นะครับ6พี่น้อง 65 64พี่น้อง 66พี่น้อง 6 7พี่น้อง นะครับ นี่คือแนวทางของ พ่อใจดีสูตร3พี่น้อง นะครับสูตรที่3พ่อใจดีเนาะพี่น้องเนาะ6 8พี่น้อง6 8ชุดที่2พี่น้อง7 5 7 4 7 7 7 6 7 6ก่อนพี่น้อง นะครับ7 7และ78พี่น้องนะครับ นี่คือสูตร3สูตรเต็มพี่น้องนะครับสูตร3สูตรเต็มเด้อพี่น้องเด้อนี่คือแนวทางสูตร3สูตรเต็มของพ่อใจดีเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ สูตรเดินดีสูตรนี้เดินดีเดินเข่าอยู่นะพี่น้องเดินมาอยู่นะ ครับเนาะ เดินเข่าเดินมาอยู่พี่น้องบ่เสียหายเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องมักกะจัดขัดกะพานแนวทางมีเข่ามีหลุดพี่น้อง จังใดก็แคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เพื่อเป็นแนวทางนะพี่น้องเด้อเพื่อเป็นแนวทางเนาะ มักกะจัดขัดกะพานพี่น้องบ่ว่ากันแนวทางมีเข่ามีหลุดได้พี่น้องนะครับพ่อใจดีพี่น้อง พ่อใจดีเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ นี่ครับพ่อใจดีพี่น้องนะครับผม ขอฝากพ่อใจดีไว้น้ำแน็กก็แล้วกันพี่น้องพลาดก็มีเข่าก็มี หลุดก็มีพี่น้องเข่าก็มีคือกันเด้อพี่น้องเด้อทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้เบิดพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีกับมีแนวทางลาวพัฒนาฝากพี่ตอนน้อง ของวันพุธที่7 สิงหา 2567พี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละครับคลิปหน้าพ่อกับพ่อใจดีไหมเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ